เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดเขาพระวิหารเริ่มหลั่งเลือด ทางชาติไทยสะบัดโบกท่ามกลางลมกรโชกแรง บนยอดเขาที่เคยศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้กลายเป็นนรกบนดิน ใต้ธงคือซากเหล็กไหม้เกรียมถ้ำลับถล่มทลาย และเสียงระเบิดก้อง สะท้อนจากหน้าผาพนมดงรักที่สูงชันราวกับกำแพงยักษ์ ภายใน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงอันดุเดือด จากเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง แปด นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงคราม สมมุติความเข้มข้นสูงได้ปะทุขึ้น กองทัพไทย แปดหมื่น นาย ถูกดูดเข้าไปในวังวนการสู้รบตั้งแต่ปราสาทตาควาย ถึงช่องอานม้า จังหวัดศรีสะเกษและเขาพระวิหาร อาวุธร้ายแรงอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด F สิบหก Gripen โดรนพลีชีพ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการปิดล้อมน้ำมัน ได้เปลี่ยนพรมแดนให้เป็นสมรภูมิทันสมัย ระบอบปกครองถูกผลักดันถึงขอบเหว ประชาชนลุกฮือจากภายใน นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นระบบสงครามที่ชนกับขีดจำกัดทางการเมือง ทำให้โลกต้องตะลึง เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ปราสาทตาควาย เนิน สามร้อยห้าสิบ หลังจาก แปด วัน สมมุติการปะทะอย่างดุเดือด ปราสาทตาควาย กลายเป็นจุดระเบิดหลัก ระบบถ้ำลับใต้ดินเสริมคอนกรีตเหล็กหนา หนึ่ง เมตร เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดหนาแน่น และคลังอาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่พร้อมพ่นไฟนรก หน่วยรบพิเศษไทย ราวกับเงามืดในป่า ดำเนินการโจมตีสายฟ้าแลบ ทำลายระบบเคเบิลคาร์บอน เนิน สามร้อยห้าสิบ ตัดเส้นเลือดใหญ่ของการลำเลียงเสบียง ปฏิบัติการนี้ทำให้กองทัพคู่ต่อสู้กลายเป็นหนูติดกับดัก หดตัวสิ้นหวังบนยอดเขา สั่นสะท้านยิงปืนใหญ่ลงมาอย่างสุดท้าย ก่อนถูกบดขยี้ ในสถานการณ์สมมุตินี้ คลังขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม อันทรงพลังของคู่ต่อสู้กลับนิ่งเงียบราวกองเหล็กสนิม เพราะอุปสรรคทางการเมือง และการพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกทำให้ไม่สามารถยิงได้ นี่สะท้อนถึงสงครามสมัยใหม่ที่แท้จริง คำถามคือ เมื่อพลังไฟที่มีแต่จุดชนวนไม่ได้ พลังที่แท้จริงอยู่ที่ไหน หลังจากตัดเส้นเลือดใหญ่ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ทำให้ศัตรูติดกับดักทหารไทยไม่รอช้า ส่ง ยู เอ วี ลาดตระเวน รุ่นฟีนิกซ์ บินสูงเหนือ ช่องอานม้า เสียงหึ่งเบาๆ ดังก้องฟ้า กล้องความละเอียดสูงจับภาพชัดเจน เผยโฉมเครือข่ายถ้ำลับที่สะสมเสบียงและอาวุธตลอด ห้า เดือน ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันต่อ บอกผมหน่อยครับว่าคุณยืนอยู่ข้างไหน ในศึกชายแดนสุดระอุครั้งนี้ ถ้าคุณเทใจเชียร์กองทัพไทยเต็มร้อย อยากให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด บทขยี้ศัตรูแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน เพื่อสั่งสอนบทเรียนให้จำไปจนตาย กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วพิมพ์เลขเก้าไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าฮุนเซนและกัมพูชาอาจกำลังซ่อนแผนร้าย หรือวางกับดักลวง ที่จะทำให้สงครามครั้งนี้ยืดเยื้อ และอันตรายกว่าที่คาดการไว้ ให้พิมพ์เลขหนึ่งมาบอกกันครับ ทุกตัวเลขคือหนึ่งเสียง คือหนึ่งความคิดเห็น และเราอยากฟังเสียงของคุณ คอมเมนต์กันเข้ามาเลย เพื่อมาร่วมค้นหาจุดพลิกผันต่อไป ที่ซึ่งมันสมอง อำนาจการยิง และกลยุทธ์จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของสมรภูมินี้ อย่าละสายตาจากหน้าจอ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยเนื้อหาหลักกันเลยครับ ใต้ดินชั้นๆเต็มไปด้วยกระสุนปืนใหญ่และเชื้อเพลิง พร้อมขบวนรถบรรทุกน้ำมันกว่า หนึ่งร้อย คัน ลักลอบผ่านเส้นทางลาว มุ่งตรงสู่ท่าเรือสีนูวิลเพื่อเลี้ยงเครื่องจักรสงคราม แต่ศัตรูไม่ยอมแพ้ โดรนลาดตระเวนกลางคืนของพวกมัน รอนเร่ในความมืดดั่งผีดิบ ส่องแสงอินฟราเรดหาตำแหน่ง ลูกซองสไนเปอร์เย็นชาจากทางเหนือ ซุ่มยิงอย่างแม่นยำ ก่อความตายเงียบงันให้ทหารไทย ขณะที่ทหารรับจ้างต่างชาติและนักหลอกลวงไฮเทคซ่อนตัว หลังจอคอมพิวเตอร์ ควบคุมฝูงโดรนพลีชีพ พุ่งทะลุชายแดนดั่งฝูงผึ้งพิฆาต ทุกการเคลื่อนไหวคือการต่อสู้ไร้ตัวตนที่ดุเดือด ทันใดนั้น ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สอง สั่งการดั่งฟ้าผ่า ปิดด่านช่องเม็กทันทีในยามค่ำคืน ตัดเส้นเลือดดำหรือน้ำมันที่ไหลลับๆผ่านลาวเพื่อป้อนเครื่อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และรถถังศัตรู กองเรือรบไทยแผ่ขยายบนทะเลอันดามัน สร้างกำแพงเหล็กปิดกั้นน้ำทะเลสู่ซีนูวิลไม่ให้หยดน้ำมันไหลเข้าแม้แต่หยดเดียว และในปฏิบัติการสายฟ้า เรือบรรทุกน้ำมันปลอมธงไทยจากสิงคโปร์ถูกจับได้คาหนังคาเขาเผยแผนทรยศที่ซ่อนดาบสองคม ส่งเลือดดำให้ศัตรูอย่างลับๆ สงครามขณะนี้ไม่ได้อยู่ในสนามเพลงอีกต่อไป แต่คือกระแสข้อมูลลับ น้ำมันพลังงาน และข่าวกรองที่ไหลเวียน การค้นพบนี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นผลจากความเฉียบแหลมทางเทคโนโลยีทำให้ไทยพลิกเกมจากถูกคุกคามสู่การครองความได้เปรียบ โลกต้องจับตา เมื่อข้อมูลคืออาวุธ พลังแท้จริงอยู่ที่ใคร หลังการปิดล้อมเส้นทางน้ำมันและข่าวกรอง เผยแผนลับ ไทยไม่รอให้ศัตรูฟื้นตัว ทันทีที่พระอาทิตย์คล้อยบ่าย ทหารไทยเปิดใช้งานระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงจากโรเดแอนชวาสที่ปราสาทตาเมือนทมบนแนวชายแดนสุรินทร์ เสียงหึ่งต่ำดังก้องเทือกเขาพนมดงรักคลื่นรบกวนพุ่งทะลุอากาศทำลายสัญญาณวิทยุและเรดาร์ศัตรูในรัศมีกิโลเมตรทำให้กองบัญชาการคู่ต่อสู้กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดทันที ลูกน้องฮุนเซนในถ้ำลึกตื่นตระหนก สัญญาณหายวับโดรนลาดตระเวนกลางคืนของพวกมันร่วงหล่นดั่งใบไม้ร่วงขณะที่ทหารรับจ้างต่างชาติหลังจอคอมพิวเตอร์ตีบตันควบคุมฝูงพลีชีพไม่ได้อีก การรบกวนนี้คือจุดพลิกผันเชิงกลยุทธ์สะท้อนถึงสงครามสมัยใหม่ที่ข้อมูลสำคัญกว่ากระสุน ผู้บัญชาการไทยแบ่งชั้นกำลังอย่างเฉียบขาดกองทัพอากาศนำทัพด้วย F สิบหก และกริปเพนที่ติดตั้ง เอริไอ เรดาร์ล้ำสมัย บินวนเหนือบุรีรัมย์ และสุรินทร์ พร้อมทิ้งระเบิดแม่นยำ จี บี ยู สิบสอง ลงเป้าหมาย ขณะที่หน่วยปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของไทยตั้งฐานรอขยี้จากพื้นดินด้านหลังคือแนวป้องกันพลเรือน กองอาสาสมัครชรบชาวบ้านอุบลราชธานีและศรีสะเกษติดอาวุธเบายืนเฝ้าบ้านเรือนดั่งกำแพงมีชีวิต แผนสำรองถูกวางอย่างรัดกุมเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคพร้อมอพยพผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในกรุงเทพมหานคร ขณะที่จังหวัดตราดประกาศเคอร์ฟิวห้ามพลเรือนเข้าใกล้ชายแดนป้องกันการแทรกซึมจากจังหวัดพระตะบองที่อาจซ่อนสายลับ การเตรียมนี้ไม่ใช่แค่โจมตีแต่คือการควบคุมจังหวะสงครามทำให้ศัตรูหายใจไม่ออก โลกต้องยอมรับเมื่อเทคโนโลยีนำพลังไฟแท้จริงคือการทำให้ศัตรูมองไม่เห็น ค่ำคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทันทีที่ระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ศัตรูตาบอดจังหวัดศรีสะเกษกลายเป็นสมรภูมิเดือด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเสียงปืนกลหนักฉีกความมืดดังฝนดาวตกแห่งความตาย ลูกปืนรั้วจากแนวป้องกันชรบสกัดกั้นคลื่นมนุษย์ศัตรูที่บุกทะลวงขณะที่ปืนใหญ่กัมพูชารัวกระสุนลงอำเภอบ้านกรวดเปลี่ยนบ้านเรือนเป็นทะเลเพลิง โดรนพลีชีพจากจังหวัดพัตตะบองร่อนต่ำดังปีศาจคืนมืดพุ่งชนฐานทัพไทยพร้อมระเบิด ที เอ็น ที ก่อความโกลาหล ทหารไทยสู้กลับด้วยปืนต่อต้านอากาศยาน เอ็ม หนึ่งหกสาม วันแคนไล่ยิงฝูงโดรนล่วงหล่นดั่งใบไม้ไหม้ ทันใดนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาทีไทยตอบโต้ดั่งฟ้าผ่า กองปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของไทยที่ปรับปรุงจาก เอ็ม หนึ่งเก้าแปด รั้วลูกไฟยักษ์ทะลุฟ้าลงเป้าหมายที่ภูมะเขือระเบิดคลังกระสุนศัตรูเป็นเหตุเมฆยักษ์สั่นสะเทือนเทือกเขาพนมดงรัก แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของศัตรูแม้สร้างแรงกดดันจิตใจมหาศาลด้วยการยิงถี่ยิบกลับเปิดเผยจุดอ่อนเรื่องความแม่นยำต่ำยิงพลาดเป้าบ่อยครั้ง ทำให้ไทยใช้เรดาร์เอรีไอจับตำแหน่งแล้วโต้กลับอย่างเฉียบขาด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีการดวลปืนใหญ่เริ่มขึ้นแผ่นดินศรีสะเกษสั่นสะเทือนดังแผ่นดินไหวเปลวเพลิงและควันปกคลุมชายแดนในฉากทำลายล้างที่ไม่เคยเห็น ด้านหลังแนวหน้าเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด และแบ็คฮอคเร่งบินฉุกเฉินจากจังหวัดบุรีรัมย์มุ่งตรงสนามบินดอนเมือง เพื่อช้อนทหารบาดเจ็บ สี่ นายที่ถูกเศษกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฉีกขาด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในกรุงเทพมหานครล้นทะลักด้วยบาดแผลเลือดท่วมหนึ่งในนั้นคือสิบเอกผู้กล้าหาญที่สูญเสียมือซ้ายซึ่งเป็นราคาของสงครามที่กัดกินเนื้อหนังไม่มีชัยชนะใดไร้รอยแผล รุ่งสางวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังการดวลปืนใหญ่ทำลายล้างที่ศรีสะเกษศัตรูเปิดฉากโต้กลับอย่างบ้าคลั่งตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง ทหารกัมพูชาเหมือนผีสิงบุกทะลวงขึ้นปราสาทพระวิหารบนหน้าผาสูงชันดังคลื่นมนุษย์พุ่งชนกำแพงหิน แต่กองพลน้อย ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของไทย ดั่งเสือร้ายลงเขา สู้รบตัวต่อตัวบนขอบเหวที่ชีวิตห้อยโหนด้วยเส้นด้าย เสียงปืนกล เอ็ม หกสิบ และ เอ เค สี่สิบเจ็ด ผสานกับระเบิดมือรั้วสนั่น ศัตรูเสียหลักร่วงหล่นลงเหวลึกหลายร้อยเมตร ท่ามกลางฝนกระสุนที่ทำให้พื้นหินศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นทะเลเลือด ทันใดนั้น เครื่องบินรบ F สิบหก ของไทยบินต่ำกรีดฟ้า ทิ้งระเบิด เจแดม แม่นยำลงคลังกระสุนที่บ้านหนองจาน ใกล้ชายแดน เกิดระเบิดยักษ์สั่นสะเทือนเทือกเขา พนมดงรัก ส่งเศษโลหะ และเพลิงลุกท่วมถ้ำลึก การโจมตีนี้คือจุดหักเห ทำลายเสบียงสะสมที่เหลือ ขณะเดียวกัน การบีบคอเส้นทางน้ำมันจากลาว และทะเลอันดามันยิ่งรุนแรง เรือรบไทยอย่าง เรือหลวงจักรินทริเบศรคุมเข้มน่านน้ำ ปิดกั้นเรือบรรทุกจากสิงคโปร์ ทำให้รถถัง ที ห้าสิบห้า และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของศัตรูหยุดชะงัก ไร้เชื้อเพลิง ในจังหวัดตราด หน่วยพิเศษ บุกจู่โจม บ้านหลังหนึ่งใกล้ชายแดน ค้นพบเครือข่าย สายลับนำ โดยหญิงสาว ลูกสาวเจ้าของบ้าน ที่ส่งข้อมูลให้พันเอกสดจากจังหวัดพระตะบอง ผ่านโทรศัพท์เข้ารหัส การเปิดโปงนี้คือการตัดแขนขาศัตรู ผลกระทบแผ่กว้าง จังหวัดตราดประกาศกฎอัยการศึก ทหารเรือคุมเมือง บังคับเคอร์ฟิวตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกา ประชาชนหวาดผวา ขาดศรัทธาในระบอบปกครอง ความไม่สงบลุกลามสู่กรุงพนมเปญ เมื่อห่วงโซ่อุปทาน ขาดสะบั้น การเมืองเริ่มสั่นคลอน สงครามชนะด้วยโลจิสติกส์ ไม่ใช่แค่กระสุน เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังการยึดปราสาทพระวิหาร และเปิดโปงสายลับที่ทำให้สังคมสั่นคลอน ชายแดนเงียบสงัดดังสุสาน ทางชาติไทยสะบัดบนยอดเขา พระวิหาร ท่ามกลางซากปรักหักพังจากระเบิด เจแดม และเศษเหล็กจากรถถัง ที ห้าสิบห้า ที่ถูกทิ้งร้าง ทหารไทย แปดหมื่น นาย ยืนยงดั่งกำแพงเหล็ก แต่ฮุนเซน ผู้นำกัมพูชา หลบซ่อนในบังเกอร์ลึกใต้ทำเนียบรัฐบาลพนมเปญ ตาแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น กดปุ่มสั่งยิงขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม แต่ไร้ผลเพราะรหัสล็อกจากปักกิ่ง ยังคงปิดตาย การทรยศทางการเมืองที่ทำให้เขากลายเป็นหุ่นเชิดไร้พลัง ทันใดนั้น ประชาชน กัมพูชา ลุกฮือดั่งคลื่นยักษ์ใน พนมเปญ และซีนุวิล ฝูงชนโกรธ เกรี้ยวบุก ทำลาย รูปปั้นฮุนเซนที่จตุรัส อิสรภาพ ด้วยค้อนและคบเพลิง ตะโกน ล้มล้างระบอบ สะท้อนความสิ้นหวังจากสงครามที่กินเลือดเนื้อประชาชน การลุกฮือนี้คือจุดระเบิดทางการเมือง ระบอบสั่นคลอน ขณะที่ทหารรับจ้างต่างชาติหลบหนีผ่านลาว ทิ้งร่องรอยโดรนพลีชีพที่ถูกจับได้ในป่าสุรินทร์ เสียงปืนดับสนิทที่ชายแดนแต่สังคมยังเดือดพล่าน ความไม่เชื่อใจแผ่ซ่านจากจังหวัดพระตะบองถึงจังหวัดตราด บทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ชัดเจน สงครามสมัยใหม่ ชนะด้วยโลจิสติกส์อย่างน้ำมันจากทะเลอันดามัน สงครามอิเล็กทรอนิกส์จากเอรีไอ และการเมืองที่ทำให้เทคโนโลยีอย่าง พี เอช แอล ศูนย์สาม ไร้ค่าโดยไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด แต่สุดท้ายราคาที่จ่ายคือชีวิตทหารและพลเรือน ชัยชนะนี้คือจุดเริ่มต้นของความไม่แน่นอน